ไหนคุณบอกว่ามีนัดกับดินเนอร์กับเพื่อนๆคุณถึงมาเจอผมไม่ได้ไงครับ คนมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณวโรดม คุณบอกผมตรงๆก็ได้นะครับ ทำไมต้องโกหกกันด้วย
คุณคุยธุระกับคุณสุรสิทธิ์นะครับ ผมขอตัวนะครับคุณสุรสิทธิ์
เพื่อนๆสีโทรมา cancel นะคะ แล้วคุณวโรดมก็โทรมาพอดี คุณไม่เชื่อใช่ไหม แล้วถ้าอย่างนั้น คุณพันพิษ บอกคุณว่าอะไรล่ะคะ คุณแม่คุณ เขาบอกให้คุณมาหาสีที่นี่ ใช่ไหมคะ เพราะการที่คุณมาที่เนี่ย มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะคะ
คุณสี่ คุณสี่ คุณสี่ครับ
ที่บอกตามตรงนะคะ ว่าตอนนี้คุณแม่คุณเข้ามาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของสีมากเกินไปแล้วอะ
นี่คุณหมายความว่ายังไง แม่ผมไปยุ่งอะไรกับคุณ
แล้วทางนั้นคุณรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าสีอยู่ที่นี่
คนของคุณแม่ผมไปบังเอิญได้ยินคุณคุยกับคุณวโรดมอะครับ
บังเอิญเหรอคะ ที่คุณคิดว่าทั้งหมดเป็นเรื่องบังเอิญเหรอ แล้วคุณก็เชื่อในคำพูดของแม่คุณเหรอคะ
ผมไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องพวกนั้นหรอกครับว่าคุณแม่ผมรู้ได้ยังไงอะ แต่คือผมแค่ไม่พอใจที่คุณไม่พูดตรงๆกับผม ว่าคุณมาเจอกับ คุณวโรดม คุณสี่คือถ้าคุณบอกผมตรงๆ ผมจะไม่ว่าอะไรคุณเลยนะ
ฉันแค่ไม่อยากทำให้คุณไม่สบายใจอะค่ะ ถึงไม่ได้บอกกับคุณตรงๆแต่คุณวโรดมเขามีเรื่องที่จะต้องคุยกับฉันจริงๆมันก็เท่านั้นเอง
ผมขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะคุณทั้งสองคนนะ แต่ต่อไปนี้ ถ้าคุณมีอะไรคุณจะไปไหนก็ได้ แต่ผมขอให้คุณบอกผมตรงๆได้ไหมครับ
ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วอะค่ะ ว่าถ้าฉันยังยุ่งกับคุณอยู่ คุณแม่ของคุณจะเลิกยุ่งกับชีวิตส่วนตัวของฉันได้ไหม คุณสุรสิทธิ์ ฉันคิดว่าฉันคงต้องขอทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวสิครับคุณสิ ผมขอโทษ ผมขอโทษที่คุณแม่ผมเข้าไปวุ่นวายในชีวิตคุณ ต่อไปนี้ผมจะไม่ให้แม่ผมเข้าไปยุ่งกับชีวิตคุณอีกนะครับ นะครับคุณสิ ให้โอกาสผมนะครับ นะครับ
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป แต่บางที